สวัสดีค่ะ วันนี้คริสตจักร JAISAMARN PHETKASEM สิบเอ็ด นะคะ จะขอมาเอ่อให้ทุกท่านได้รู้จักกับหนึ่งในความภาคภูมิใจของคริสตจักรเราคือผู้นำนมัสการ สุดยอดคนเดียวของประเทศไทยนะคะ คุณกิติตันวิริยะวิริยกุลค่ะ สวัสดีค่ะคุณขออนุญาตเรียกคุณตีนะคะ
สวัสดีครับพี่ ได้ครับได้ครับ
เอ่อคือที่รู้สึกว่า ตั้งแต่ที่มาเป็นคริสเตียนสองปีเนี่ย พี่รู้สึกว่าพี่ทึ่งในคุณตีมากบอกตรงๆนะคะจากการที่พี่เห็นคุณตีเนี่ย
ครับ
มานั่งแท็กซี่มาด้วยตัวเองแล้วก็เออมาซ้อมมา ทำทุกอย่างเลยเพื่อที่จะ มาเป็นผู้นำนมัสการที่สุดยอดของในความรู้สึกของพี่และในความรู้สึกของหลายๆคน ที่อยากเรียนถามเอ่อถึง เหตุจูงใจที่คุณตีทำเช่นนี้เพราะอะไรคะ
อืมจริงๆแล้วผมก็ รับเชื่อพระเจ้ามานานแล้วนะครับ คือทุกคนเนี่ยผมคิดว่าพระเจ้าเนี่ย เรียกทุกคนเข้ามาในอาณาจักรของพระองค์ เราทั้งหลายเป็นผู้เชื่อเนี่ย เราทุกคนควรจะมีส่วนในการรับใช้พระเจ้า คือไม่ว่าคุณจะเข้ามา ด้วยสภาพอย่างไรก็ตาม คุณ ถ้าสังคมบ้านเราก็จะเรียกว่าครบสามสองหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะแต่ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีศักยภาพมากพอ เพราะว่าพระเจ้าใส่ศักยภาพให้ไว้ในชีวิตของเราแล้วทุกคน
เอ่อเส้นทางการมาเป็นคริสเตียนของของคุณตีเนี่ยเป็นยังไงคะช่วยเล่าให้พี่ฟัง
คือ ได้ครับก็คือจริงๆผมเนี่ยรับเชื่อพระเจ้ามาประมาณยี่สิบกว่าปีประมาณถ้าจำได้คร่าวๆประมาณยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าปีนะฮะก็คือว่า ตอนแรกๆก็คือก็เป็นพุทธนะก็เป็นพุทธเหมือนกับที่บ้านนะแล้วก็ จนตัวเองเรียนจบ แล้วก็ได้มีโอกาสได้รู้จัก กับกลุ่มพี่น้อง คริสเตียนกลุ่มหนึ่งนะที่เขา ที่เขามีภาระใจ ที่คือเราเคยรู้จักกันนะฮะเราเคยรู้จักกันตั้งแต่ตอนที่ผมเรียนอยู่ที่โรงเรียน นะครับแล้วก็เขาเนี่ยจะเป็นคนที่มารับประส่งน้องอยู่คนหนึ่งนะฮะ อ่าขอขออภัยนะครับ ก็ น้องคนนี้เขาเป็นคริสเตียนแล้วก็ เขาจะจะพี่น้องกลุ่มเนี่ยเขาจะมารับมาส่งอยู่ทุกอาทิตย์ จน เราเนี่ยได้รู้จักกันแล้วก็รู้จักอีกหลายๆคนนะครับ แล้วก็จน เวลาผ่านไปเราก็เรียนจบ เรียนจบกันแล้วก็เราก็ไม่ได้มีความไม่ได้ติดต่อกันสักพักหนึ่ง จน ผมเนี่ย ได้ กลับมาคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ย มีวันหนึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยคือเขาก็โทรมาเขาก็ถามผมว่า ยังจำเขาอยู่ได้ไหม เขาก็บอกเราก็บอกว่าเราจำได้นะฮะเขาว่าดีใจเขาบอกว่าเขาอ่ะ มีข่าวดีอยากจะบอกเราข่าวดีเรื่องอะไรบอกเขาว่ารับเชื่อในพระเจ้าแล้วนะเขาอ่ะมาเป็นคริสเตียนแล้วบอกอ้าวจริงเหรอเออดีดีใจด้วยนะอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเลยเราก็ไม่เข้าใจคำว่าความเป็นคริสเตียนเป็นยังไง นะฮะจน เขา ช่วงระยะเวลาประมาณสัก อาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ยเขา มาโทรมาหาเขาก็บอกว่าเขาอยากจะชวนเราไปโบสถ์ อยากไปนมัสการพระเจ้ากับกลุ่มพี่น้องเนี่ยบอกเออเอาสิ ก็ไปด้วยกันตอนแรกก็ ไปแบบ อืมก็กล้ากลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะทำตัวถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ปรากฏว่า เข้าไปปุ๊บเรารู้สึกเลย เรารู้สึกว่าทุกคนเป็นกันเอง เรารู้สึกว่า เราสัมผัสความรักจากทุกคน เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไม บรรยากาศตรงนี้มันไม่เหมือนกับบรรยากาศข้างนอกเลยอะ ซึ่ง ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกคน เอาใจใส่ ทุกคน take care เราทุกคนเห็นเราเหมือนกับเป็นเป็นแขกพิเศษของเขาอ่ะ นะฮะ คราวนี้ผมก็ได้มีโอกาส ไปแล้วก็ไปร่วมนมัสการ พระเจ้ากับเขาตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่านมัสการพระเจ้าเป็นยังไง
อืม
ครับแต่ก็คือได้ไปฟังเขาร้องเพลงได้ไปฟังการพูดของเขาซึ่งในขณะนั้นเป็นความเข้าใจของตัวเองนะ ก็คือ ได้ รับซึมซับสิ่งที่ดีมา
แล้วสิ่งที่สัมผัสได้ในตอนนั้นคืออะไร
สัมผัสก็อย่างที่บอกฮะคือผมสัมผัสว่าทุก ครั้ง หลังจากวันนั้นนะนะฮะ
ค่ะ
หลังจากวันนั้นผมก็ได้ ได้ ไปโบสถ์
อืม
บ่อยขึ้น มีความรู้สึกว่าอยากไป
อืม
อยากไปบ่อยขึ้นอยากไปมากขึ้นอยากไปรู้จัก คนที่เนี่ย และที่สำคัญคืออยากไปรู้จักพระเจ้าของ คนเหล่านี้
ว่าเป็นยังไง
อ่าว่าเป็นยังไง
อืม
ครับก็ไปไปจากจากจากที่เพื่อนชวนไป ครั้งแรกไปประมาณสักหลังจากนั้นก็ประมาณสองเดือนครั้งแล้วก็ไปถี่ขึ้นเป็นหนึ่งเดือนครั้งแล้วก็ไปถี่ขึ้น อ่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์
อืม
แล้วก็ไปถี่ขึ้นทุกอาทิตย์เลย
แล้วนานไหมคะกว่าถึงจะรับเชื่อ
สองปีฮะ
อ๋อ
สองปีใช้เวลาสองปีคือจริงๆเนี่ยตอนนั้นน่ะ กลัวที่บ้านจะว่า ว่าเออ
ยังไม่ได้บอกใครเลยที่บ้าน
ใช่ยังไม่ได้บอกใครครับเก็บเป็นความรู้สึกอยู่ในใจแต่ว่าตอนนั้นน่ะคือ
อืม
รับเชื่อใน พระเจ้าเนี่ย เรียกว่า
แต่ก็คือตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าจะเข้าเส้นทางนี้
เต็มเต็มหัวใจแล้ว ก็คือ ก็คือจะเล่าให้ฟังว่า ประมาณสองปีเนี่ยแล้วก็ วันที่ตัดสินใจรับเชื่อเนี่ยวันนั้นเป็นวันคริสต์มาส
ค่ะ
เป็นวันคริสต์มาสแล้วก็ผมก็ คือเหมือนกับลังเลที่จะตัดสินใจแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ณเวลานั้นก็คืออยากจะเชื่อพระเจ้าแล้ว
อืม
อยากจะรู้จักพระเยซูแล้ว ครับ ตัดสินใจโอเควันนี้จะรับเชื่อ
แล้วเมื่อได้รู้จักแล้วนี่คุณตี๋รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ มันเป็นอะไรที่ เรา รู้สึก ถึง คนที่มาปฏิบัติกับเรา
อืม
ผมรู้สึกว่า พระเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ ไม่ได้เป็นของเรียกอะไรไม่ได้เป็นสิ่งที่ห่างไกลจากชีวิตของเรา
อืม
พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่อยู่กับเราแค่ แค่แค่แค่นี้แค่เอื้อมมาที
อืม
อืมเป็นพระเจ้าที่รักเราเป็นพระเจ้าที่ห่วงใยเราเป็นพระเจ้าที่รักเราโดยความรักของพระองค์ผ่านคนของพระองค์ด้วย
อืม ค่ะ อืม
ครับมันเป็น
แล้ว
มันเป็นเป็นอะไรที่ เรารู้สึกว่า
เราสัมผัสได้จริง
อืมที่เราสัมผัสได้แล้วเราและเราปรารถนานะผมบอกผมใช้คำนี้ผมปรารถนาอยากจะอยู่ใน
ๆในเนี้ย
ในพระเจ้าอยู่ในสังคมแบบนี้
เอ่อแล้วการที่คุณตี๋มาเป็นผู้นำนมัสการที่คริสตจักร JAISAMARN PHETKASEM11 เนี่ย
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นมายังไง
เป็นมายังไง จริงๆอะก่อน ก่อนจะเป็นมายังไงเนี่ยผมต้อง ขอบคุณ คนสองคนครับ คนแรกก็คือพระเจ้า ก็คือพระเจ้าเนี่ยมองเห็นศักยภาพ
อืม
แล้วก็ให้โอกาส ที่จะขึ้นมาทำบทบาทหน้าที่ตรงนี้ เพราะผมมองดูแล้วชีวิตของผมเองเนี่ย เราเรามีเรามี ส่วนที่จะ เขาเรียกไงเป็นอวัยวะที่จะสามารถรับใช้พระเจ้าได้ก็คือปากของเรา
อืม
สมองของเรา อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือใจของเรา
พระเจ้ามองเห็น
พระเจ้ามองเห็นครับ
แล้วพระเจ้าเลือกคุณตี๋
ครับแล้วก็ คนที่สองก็คือ ศิษยาภิบาล
อาจารย์ใจ
อาจารย์ใจครับที่อาจารย์มองเห็น ว่าผมสามารถที่จะใช้ของประทานตรงนี้ได้ แล้วก็อาจารย์ บอกเลยว่าเธอขึ้นก่อนเธอต้อง
อืม
ขึ้นมานำขึ้นมาทำบทบาทตรงนี้
อืม
ครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ที่พระเจ้าให้โอกาส
อืม
เริ่มตั้งแต่แรก ก็อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงแต่ว่า มันก็พระเจ้าก็พัฒนา พัฒนาของประทานพัฒนาชีวิตพัฒนาอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะฮะ ด้วยประสบการณ์ด้วยการที่เราได้รู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวด้วยการที่เราได้รู้จักได้ มีแบ่งปันประสบการณ์กับพี่น้องในคริสตจักรด้วยความรักของพระเจ้าล้วนๆนะที่นำผมมาจนถึงวันนี้
แล้วตอนนี้เวลาที่เลือกเพลงมาร้องหรืออะไรเงี้ยคุณตีซ้อมยังไงมีวิธีเอ่อเลือกเพลงยังไงอะไรเงี้ย
นะ คือจริงๆพระเจ้าจะเลือกให้มีวิธีที่จะให้ผมเลือกแต่ละอาทิตย์ที่ไม่เหมือนกัน
อืม
บางอาทิตย์เนี่ย พระเจ้าจะบอกเลยก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งอาทิตย์ ที่คุณที่คุณจะนำที่ผมจะนำ ให้เพลงเข้ามาในหัวเลย
อ๋อ
อืม
คือปุ๊บเข้ามาในนี้เลย
มันปุ๊บเข้ามาในหัว
อ๋อ
แล้วมันจะอยู่ในหัวเนี่ยของคุณตลอด
อาทิตย์นี้ต้องเพลงนี้นะอะไรเงี้ย
ตลอดทั้งอาทิตย์ใช่อาทิตย์นี้ต้องเป็นเพลงนี้โอเค
แล้วคุณตีซ้อมยังไงคะ
ผมจะรู้แล้วว่าพระเจ้าจะให้ผมนำในแนวนี้ผมก็จะหาเพลงทั้งอาทิตย์ที่ไอ้อาทิตย์นี้นะในแนวนี้
อืม อืมแสดงว่านี่เป็นงานที่พระองค์ต้องการให้คุณตีทำจริง
ใช่แต่ถ้าอาทิตย์ไหน พระเจ้าไม่ได้ใส่
ๆอืม
เพลงเข้ามา เราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องขอกับพระเจ้าแล้ว
อืม
ว่าพระเจ้าจะให้เพลงไหน
แล้วเมื่อ
คือมันมีมันมี ลักษณะคือ มันจะมีเพลงเพลงเกริ่นนำในในหัวของเราแล้ว เพราะถ้าเราเอาเพลงนี้แล้วโอเคมันเป็นเมนหลักแล้วเราจะรู้แล้วว่า โอเคเราจะต้องใช้เพลงอะไรบ้างครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ ทุกครั้งที่เลือกเพลงพระเจ้าก็สถิตอยู่ด้วยพระเจ้าก็
อืม
ให้เพลงแต่ละอาทิตย์ที่ ไม่เหมือนกัน
แต่ถึงวันนี้ทุกสิ่งที่คุณตีทำเนี่ยทำให้พี่รวมทั้งพวกเราทุกคนรู้สึกว่า เรายังทำอะไรน้อยเกินไปที่จะถวายพระเจ้า คุณตีเป็น เป็นตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่มากให้กับพวกเรานะคะ ก็ขอบคุณคุณตีนะไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็ เอ่ออยากจะเรียนถามอีกนิดนึงว่า หลังจากที่คุณตีเอ่อนำนมัสการอะไรต่ออะไรจบแล้วเนี่ยคุณตีมีความรู้สึกยังไงบ้าง สิ่งที่ได้จากการทำนั้น
คือ คือ สำหรับผมผมมี ผมมีจุดของ before กับ after นะ before ของผมเนี่ยผมจะพูดกับพระเจ้าทุกครั้งว่า ขอให้ชีวิตของผมการนำทุกครั้งนะเป็นพรสำหรับที่ประชุม
อืม
คนจะได้รับมากน้อยอยู่อยู่ที่คนคนนั้นแต่ว่าเมื่อเรายืนอยู่บนเวที
อืม
นำ คนนมัสการพระเจ้า จะทำให้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือ เราต้องฟังเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเรา หลายครั้งผมยอมรับว่าบางครั้งเราผิดพลาด เราผิดพลาดที่เราเอาความรู้สึกของตัวเองมา
อืม
บางครั้งบรรยากาศมันเลยออกมา คือทุกคนไม่ได้รับพระ
อืม
แต่ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ยังให้โอกาส ที่เราจะกลับใจใหม่
คือมันรู้สึกได้เลยใช่ไหมคะ
มันรู้สึกได้ฮะเราสัมผัสถึงบรรยากาศของที่ประชุม
อ๋อ
แม้กระทั่งตัวเราเอง เราถามตัวเราเองว่าถ้าเราไปยืน นมัสการพระเจ้าร่วมกับพี่น้องนะแล้วแล้วคนอื่นนะนำแบบนี้ เราจะรู้สึกยังไง
อืม
เราจะรู้สึกได้รับไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่แล้วก็ อันนี้เป็นอีกอย่างนึงก็คือเป็น after นะ ผมผมจะมีความรู้สึกได้ว่าถ้าตัวเองเนี่ย มีสันติสุข นั่นคือทำนั่นคือเรา จะเรียกว่าไงอาทิตย์นี้ฉันทำสำเร็จแล้ว
อืมมันจะราบรื่น
อาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ฉันทำให้พี่น้องได้รับพระพรแล้ว อาทิตย์นี้ฉันทำให้ทุกคนได้ได้ พบพระเจ้าครับอืม
แล้วเราก็จะเต็มล้น
แล้วเราก็จะเต็มล้น แต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนี้มันจะ มันจะเป็นไปโดยทุกอาทิตย์นะฮะบางครั้งเนี่ยพระเจ้าอนุญาตให้เราเกิดความผิดพลาดได้
อืม
เพื่อที่เราจะแก้ไข เพื่อที่เราจะหันกลับมาถามตัวเองว่าเอ๊ะจริงๆเรามี อะไรที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของเราหรือเปล่า เรามีบาปอะไรที่อยู่ในชีวิตของเราที่เรายังไม่ได้สารภาพ เรายังมีอะไรที่เรายังคาใจกับตัวเราเอง
อืม
หรือว่าเรายังมีอะไรที่เรายังไม่ได้ ให้พระเจ้าเข้ามา เข้ามา เข้ามาในใจของเราเข้ามาเป็นผู้ตรวจสอบจิตใจของเรา
อืม ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณตี๋มากๆเลยนะคะที่มาเป็นคำพยานให้กับพวกเราที่ดีมาก
ครับผม ครับ
ในวันนี้
ครับยินดีครับ
ขอให้คุณตี๋มีความสุขในวันอีสเตอร์นะคะขอบคุณมากค่ะสัวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณคร บขอบคุณครับ